นี่นก
เดี๋ยวแม่มันก็กลับมา
เฮ้ยเหมือนมันเจ็บอะเตะ
มันไม่ได้เจ็บมันตอนคืนมันมองไม่เห็นตอนเช้ามองไม่ค่อยเห็น
เอาไม่เจ็บเหรอ เอาเหรอ
ตอนเช้ามันมองไม่เห็น
นี่นะครับทุกคนครับมีอยู่สองฟองนะครับคือเขาเนี่ยจะไข่บนพื้นเลยนะอันนี้เป็นรอยถูตัวนะทุกคนนะมันไม่มีแค่ต้นเดียวนะมันมีหลายต้นมากๆเลยนะครับผมนี่ทุกคนครับอันนี้เนี่ยมันยังเป็นดินใหม่ๆเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะมาถูตัวยังไม่นานนะทุกคนนี่นะครับอันนี้ก็ใช่เหมือนกันทุกคน นี่ก็เขามาถูตัวเหมือนกันนะไม่เก้งก็กวางนี่แหละครับต้นนู้นด้วยนะครับทุกคนครับเต้บอกว่าเจอรอยเท้าที่ตรงไหนนะอ๋อนี่ไงทุกคน นี่นะครับผมนี่รอยเท้าใหม่ๆเลยนะครับผม นี่นี่เป็นง่ามเท้านะครับเออมาหากินมาหาอะไรกินเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
เทตัวอะไรวะ
ไม่รู้
เสียงมันไปทางไหนเมื่อกี้
วิ่งไปทางนี้
ทางไหนวะเพื่อน ฮะ
ทางนู้น เก่งนี่วะ
เออวะเต้ใช่
เก่งมันกลับมาเนี่ยเลย มันวิ่งไปนู่นแล้วอะ ที่ไหนไม่เห็นตัวมันวะ น่าจะเข้ามากินหญ้าอ่อนแถวนี้มันเคลียร์ข้างล่างเนี่ย
ใช่ไหม สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆลุงป้านะ อา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมแทนนะครับจากช่อง The Jungle Boy นะครับผมก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับอย่าลืมมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับอาณาจักรคนป่านะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ตอนนี้นะครับ ผมกับสสเต้นะกำลังเดินขึ้นเขานะครับทุกคนครับคือต้องบอกว่าชันมากๆเลยนะนี่ แล้วก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ
ครับผม
มันก็จะดูชุ่มฉ่ำแล้วก็
ชุ่มชื้น
<laughs> ชุ่มชื้น ครับแล้วก็ทางเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นมากๆเลยนะทุกคนนะ
ฝนตกอีกแล้วครับผม
มันเดินลำบากมากๆเลยนะครับ
ฝนตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว ช่วงนี้ก็พายุเข้าครับ
ใช่ไหม
ฟ้ามืดตลอดเลย
ฟ้ามืดนะทุกคนนะนี่ท้องฟ้าไม่เปิดเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่เรามาเนี่ยฝนตกหนักมากๆทุกคนมีลูกเห็บตกด้วยเหรอเต้
หิมะ หิมะเมืองไทยฮะ
<laughs> ครับผม วันนี้เราจะไปไหนกันนะเต้
เราจะไปขึ้นสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์แต่เรายังไม่บอกว่าเราไปทำอะไรนะฮะ
อ่า
ถ้าบอกก่อนก็ไม่สนุกครับ
อ๋อใช่ไหม โอเคทุกคนงั้นก็เราดูกันแล้วกันนะครับว่าเราเนี่ยจะเดินทางไปไหนกันนะครับผม
เรา ก็นะเดี๋ยวมันก็กลับมานะครับผมนะอย่าต้องดราม่าผมนะครับ
นี่นก
เดี๋ยวแม่มันก็กลับมา
เฮ้ยเหมือนมันเจ็บอ่ะเต้
มันไม่ได้เจ็บมันตอนคืนมันมองไม่เห็นตอนเช้ามองไม่ค่อยเห็น
เอาไม่เจ็บเหรอ เอาเหรอ
ตอนเช้ามันมองไม่เห็น ตอนเช้ามันมองไม่เห็นเฉยๆเดี๋ยวมันก็กลับมา
อืม
มันเป็นสัญชาตญาณของมันเดี๋ยวมันก็กลับมาเคยเจอหลายครั้งแล้ว นกตบยุงเนี่ย โอเค ไปดีกว่าเพื่อน
เดี๋ยวจะพาเขาไปดูไข่ ไข่นกตกยุงกันแล้วกันอันนี้จับไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่จับไม่จับ
นี่นะครับทุกคนครับมีอยู่สองฟองนะครับคือเขาเนี่ยจะไข่ บนพื้นเลยนะ
ใช่แล้วก็แล้วก็ไม่มีรังเขาไม่ทำรัง
บนดินเลยนะ ไม่มีรังนะนกพวกนี้ อ๋อนี่แม่มันเนี่ยก็หนีไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
แม่กลับมาแล้วเห็นไหมมันกลับมาแล้ว
นี่นี่ นี่นี่ทุกคน
ถ้าเราไปมันก็กลับมาแล้ว
ไปงั้นเราไปดีกว่าไม่ต้องรบกวนเขาละ ครับทุกคนตอนนี้นะครับผมกับสสเต้นะครับก็ได้มาถึงที่ห้างแล้วนะครับผมนี่ห้างก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้นะ ก็บริเวณนี้นะครับทุกคนครับก็จะมีร่องรอยของสัตว์ป่าเนี่ยมาหาอาหารบริเวณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับผม นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น รอยขวิดใช่ไหมเนี่ย นะ
รอยถู
รอยถูของเก้งกวางนะครับผมไม่เก้งก็กวางอะนะเต้นะ
ใช่สองชนิดนี้แหละ
ใช่ไหม นี่ รอยเนี่ยก็ยังไม่ใหม่อยู่เลยนะครับนะไม่เก่านะมันมีหลายต้นนะครับที่มันถูตัวเนี่ยทุกคนตรงนู้นก็มีนะครับ
แล้วก็รอยกินหญ้า
อืมรอยกินหญ้าเนี่ย
นี่รอยนี่ยังไม่นานเลยเนี่ยรอยเนี้ย รอยนี่ยังไม่นาน
เนี่ยมันจะกินหญ้าเนี่ยยอดอ่อนพวกเนี้ยทุกคน นะ
เพราะว่าตอนที่ผมมาครั้งนั้นอ่ะมันเริ่มมันงอกแล้วแต่ตอนนี้มันหายดูดูจากรอยเนี่ยมันหายไปแล้ว
อืม แสดง
แสดงว่ามันกลับมา
มันกลับมาใช่ไหมเต้
มันกลับมา ที่ดูลักษณะแล้วที่ตรงนี้คือที่ประจำของมันเพราะว่าต้นไม้เกือบทุกต้นบริเวณนี้มันถูตัวเกือบทุกต้น
อืมใช่ใช่
แล้วก็เป็นต้นมะกอกซึ่งเก้งกวางเนี่ยมันชอบกินลูกมะกอกมากนะ ถ้าทุกคนที่ใครเข้าป่าถ้าถ้าเจอลูกมะกอกที่กองเป็นกองกองเมล็ดมันนะนะเป็นกองกองนะไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นของสัตว์ชนิดไหนคือเก้งกับกวางมันกินเสร็จแล้วมันก็ไปคายออกนะ
ครับ
มันก็เหมือนมันไปปลูกป่าด้วยนะครับ
มันน่าจะกลับมาดูต้นมะกอกว่ะเต้
ประมาณ ใช่ก็ดูมะกอกแน่นอน
เนาะ
เพราะว่าหน้าแล้งไม่มีอะไรให้กินนะมันก็กลับมา
อืม อืม
เป็นอาหารโปรดของมันด้วย
ครับ ก็ถ้าเราโชคดีไม่แน่นะครับเราอาจจะเจอ
นะ
ไม่เก้งก็กวางนะทุกคนนะ
ใช่
ไปงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปบนห้างเลยไหม
ไป
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นห้างกันเลยนะครับผม
ให้วันให้เราดูเป็นบอลได้สิเหรอวะ
ฮะ
ให้เบลอกันให้เราดูคือวันเราบอลได้สิ นะ ก็ดูครับ เห็นไหมมันกิ่งมันจะเล็กแต่ผมขึ้นได้นะ
ไหวไหมนะพี่เต้
ไหวแต่ว่าฝนตกมันลื่นว่ะ
โอ้มีเสียงไก่ป่าด้วยตรงนี้ เอาแล้วขึ้นทางไหนเนี่ย มันไม่มีรูขึ้นอะ
อย่างนี้
ครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่เต้ของเรานะครับก็ได้ขึ้นไปอยู่บนห้างแล้วนะ เดี๋ยวถึง คิวผมที่ต้องขึ้นไปแล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นบันไดเร่งด่วนนะครับนะทำมาจากไผ่หนาม มันมีความแข็งแรงอยู่แล้วนะครับถ้าพี่เต้ขึ้นได้เนี่ยผมก็ขึ้นได้สบายๆนะครับไม่ต้องห่วงนะ เอ๊ะทำไมมันมืดจังเลยเนี่ย อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดไฟสักหน่อยนะ เพื่อให้มันเห็นชัดขึ้นนะครับ นี่ แต่ว่า ต้นไม้เนี่ยลื่นมากๆเลยนะเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกไปทุกคนดูดิเนี่ยมันยังมีน้ำแบบเปียกๆอยู่เลยเนี่ย โอ้ย ลงขึ้นทางไหนเนี่ย โอเค โอเคทุกคน ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่ตรง ง่ามไม้แล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านบนนะ อ่ะ เดี๋ยวดูหน้าผมสักหน่อยก็แล้วกัน คืออีกมือหนึ่งเนี่ยผมก็ถือกล้องนะทุกคนนะอีกมือหนึ่งผมก็ ใช้ในการดึงตัวขึ้นมานะครับ
ขึ้นมาสิคะคุณแทน
กำลังขึ้นไปอยู่นะครับผม
พี่แทนคะ แทนเบอร์เกอร์
เอาเดี๋ยวจะส่งกระเป๋าขึ้นไปให้เต้ก่อนนะครับผม อ่ะเต้
โคตรหนักเลยอะ
ฮะ
อะไรมาวะ
อุ๊ย
เฮ้ยอันนี้มันลื่นนะฝนตกมันเปียกมันลื่นมันเลย
ลื่นจริงนะลื่นมากด้วย
อืม
ต้องระวังนิดหน่อยนะครับ ขึ้นต้นไม้
ต้นหญ้า
ช่วง ช่วงหน้าฝนเนี่ย ต้นยานี่ไม่ใช่
<laughs>
แต่ห้างก็โอเคเลยนะ
อ๋อโอเคห้างดีมากเลยแต่เพียงเดียวมันยังไม่ได้มาตรฐานยังไม่ได้ไงสากลอ่ะ
นะ <laughs> ยังไม่ได้มาตรฐานสากลใช่ไหม
อืม
เออคือตรงนี้ก็ต้องระวังนิดหน่อยแหละตัดเฮ้ยเฮ้ย
ครับผม มันยุบไหมตรงนี้มันขาดมันมันขาดแจกวางไม่เป็น
อืม
ไป
นั่งพักก่อน ครับทุกคนตอนนี้นะครับก็มืดแล้วนะครับแล้วก็เราเนี่ยหิวกันแล้วนะครับผมหิวมากๆด้วยนะครับตอนนี้พี่เต้ก็กำลังเอากับข้าวเอาข้าวออกมานะครับวันนี้เราไม่ได้มาทำกับข้าวมาหุงข้าวที่นี่เออวันนี้เราห่อข้าวมานะครับนะมันจะได้แบบสะดวกสบายนะ นี่
นี่ข้าวบูดปะวะ
ฮะ
ข้าวบูดนี่จบเลยนะ
ไม่เป็นไรเขาบูดไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมมีขนมมาด้วยนะครับนี่ ขนมอะไรเนี่ยยูโรเหรอเรียกว่าอะไร ใช่ขนมยูโร
เชี่ยข้าวบูดจริงด้วยอ่ะ
ฮะ
ข้าวบูดจริง
จริงปะเนี่ย
จริงข้าวบูด
ทำไมอ่ะอากาศมันร้อน หรือว่าอะไร
ดมดิเหม็นขนาดนี้
โอ้โห
อืม
กลิ่นหึงเลยครับทุกคนครับ
เสียอารมณ์มากเลย
กลิ่นข้าว <laughs> พี่เต้
โอ้ทั้งวันกินข้าวไปรอบเดียว
แล้วพี่เต้ห่อห่อข้าวอะไรมาเนี่ยห่อข้าวเมื่อวานมาเหรอ
ไม่ห่อข้าวห่อข้าวเนี่ย เขาหุงแต่เมื่อเช้าแล้ว หุงแต่เมื่อเช้าแล้วทีนี้แบบห่อมาก็เลยห่อมาเพราะไม่มีใครกินข้าวบ้านไง
อืม อืม
คิดว่ามันจะไม่เสียเพราะว่าฝนมันตกอากาศมันไม่ได้ร้อนใช่ปะ ที่ไหนได้โอ้โห
ปวด
จนรั่ว
ปวดหัวเลย
ปวดหัว
ไม่เป็นไรครับก็ยังมีแกงนะครับผมนี่
กินเล่น
อืมไม่เป็นไรกินกินนี้ก็ได้เอ่อมีขนมนี่มีขนมแล้วก็
กินเล่นไป มีขนม มี
ผมเอานมมาด้วย
นี่มีนี่ด้วย เขาเรียกอะไรมะม่วงหิมพานต์ไม่เป็นไรกินขนมก็ได้
เออ มีขนมก็ได้เต้เออ
ถ้ากินถ้ากินข้าวจะอยู่ท้องกว่าไง
อืม ก็กินสัก
เหนื่อยใจว่ะเอาให้มดกินแล้วกัน โอ้
<laughs> ทำบุญไป
ทำบุญให้มด
วันนี้มีนมมาด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่นมเนี่ยมันเป็นกาแฟ เสียงอะไร
พอพอพอ วาง
นี่ทุกคน นี่นะครับผมกาแฟ
นมโพ
เออกาแฟหนองโพ
อย่าช่วยเยอะนะอย่าช่วยเยอะนะติดลิขสิทธิ์นะ
ลองอ่ะ ลองดูเต้
ลองดูเต้แต่อันเนี้ย
อันนั้นก็บริจาคเอ่อนะอืมบริจาคสัตว์ให้สัตว์ไป
มดให้มดให้สัตว์ไป ใช่
นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับเต้
นั่งกินขนมดีกว่า
อืมนั่งกินขนมกันดีกว่านะครับนะวันนี้คงไม่ได้กินข้าวแล้วแหละ นะครับผมโชคดีนะที่ผมเอาขนมมาด้วยนะครับ
ไม่งั้นไม่จบ
ไม่งั้นนี่แย่เลยนะ แต่เขาบอกว่าอดข้าวเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะตอนเย็นเนี่ย
จะได้ผอม
จะได้ผอมใช่ไหมเต้ก็ลดน้ำหนักอยู่ไม่ใช่เหรอช่วงนี้
อืม โอ้รถมันเยอะจนตรงรถจนร่างกายแย่แล้ว
อืม ลดน้ำหนักนะครับเพราะใครไม่รู้นะอันนี้
อืม เพราะเธอคนเดียว
อืมเธอนี่คนไหนอะเต้
หลายคนนะดิ
<laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงละพูดเยอะเกินไปแล้วนะครับผมเดี๋ยว
หิวแล้วไม่ไหว
เราเออมากินกันดีกว่า
อืม
เอ้ยเต้กามของกูกามของกู <laughs> เคยฟังมาดิ
อืม
ตายตายอะ
กินข้าวกันเปล่าวะ กินข้าวกันเปล่าวะ
เข้ากันดิ ไม่เห็นหรอพวกฝรั่งจะกินขนมปังกับเนื้อ
อืม
อืม อะไรก็ยัง ขอดูขอลองบ้างนะ
มันก็จะหวานๆเผ็ดๆอ่ะ
อืม
นี่คือประสบการณ์ชีวิตใช่ปะ
อืม มันก็อร่อยไปอีกแบบนะ ครับทุกคนตอนนี้นะครับผมกับพี่เต้นะครับก็ได้กินขนมกันเสร็จแล้วนะครับนะวันนี้ก็ไม่ได้กินข้าวนะครับกินขนมก็อิ่มนะทุกคนแต่ว่ามันอิ่มแบบแปลกๆอะนะมันไม่เหมือนข้าวอะนะเต้นะ
งงง ง
เออ
งงกัดหนักแล้ว
วันวันหลังก็ไม่เอาอีกแล้วนะแบบเนี้ยเต้
ครับ
นะเช็คข้าวให้ดีนะก่อนจะเอามาเนี่ย
ผมขอ ผมต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ
<laughs> ตอนนี้นะอากาศก็เริ่มเย็นนะครับผม
กลับเย็นเย็นแล้วนะ
พี่เต้ก็ใส่เสื้อกั๊กตัวใหญ่แล้วเนี่ย
เพราะว่าผมเป็นโรคภูมิแพ้อากาศนะอากาศเย็นเนี่ยจมูกจะหายใจไม่ค่อยสะดวกฮะ
อืม ครับผม โอเคทุกคนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะพักผ่อนกันละนะครับผม ลองมานั่งฟังดูนะครับว่าคืนนี้เนี่ยมันจะมีสัตว์หรือว่ามีตัวอะไรมาหรือเปล่านะเพราะว่าวันนี้ก็มีร่องรอยของสัตว์เนี่ยมากินหญ้านะครับผมบริเวณนี้มาถูตัวบริเวณนี้นะครับ ไม่แน่คืนนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นสัตว์นะครับนะหรืออาจจะได้ยินเสียงสัตว์ที่เขาเนี่ยมาหากินบริเวณนี้นะเพราะว่าบริเวณนี้ก็มีผลไม้ป่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ
ก็ยาอ่อนต้นต้นยาอ่อนเยอะ
อืม ว่าไอ้ไอ้ฝนมันเริ่มตกมาบ้างไงเต้มันก็เลยแบบ
ก็เลยมีอะไร
อืมพวก
ใบไม้อ่อนงอก
ใช่ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมกับเต้เนี่ยขอลาแล้วนะครับผมนี่เต้ก็พร้อมที่จะนอนแล้ว
นอนรอฟังเสียงไม่มีเสียงอะไรตื่นขึ้นมาจัดการ
ครับผม ไปแล้วครับทุกคน
ได้ยินเสียงเปล่า มันมีตัวอะไรเดิน ได้ยินเปล่า
ได้ยินอยู่
ลองส่องดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เทตัวอะไรวะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
เสียงมันไปทางไหนเมื่อกี้
วิ่งไปทางนี้
ทางไหนวะเพื่อน ฮะ
ทางนู้น โอ้ยห้างก็ขยับใช่ไหม
ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่านะเมื่อกี้มันมีเสียงนะครับผมเสียงเดิน ข้างล่างนะ
อืม เรียมา เฮ้ย
เสียง
เก้ง
เสียงเสียงเก้งใช่ปะ
เสียงเก้งแน่ๆเลย เก้งเมื่อกี้เก้งมันกลับมาแน่ๆเลย มันวิ่งไปนู่นแล้วอะ เสียดายไม่เห็นตัวมันว่ะ น่าจะเข้ามากินหญ้าอ่อนแถวนี้เมื่อกี้ข้างล่างเนี่ย
ใช่ไหม
อืม เสียงมันอยู่ฝั่งนู้นแล้วมันกลับฝั่งนู้นแล้วอ่ะ
ไม่เจอตัวฟังแค่เสียงก็พอ
ใช่ โอ้ยนะ ไม่
ครับ
ทีมไม่ไม่เห็นเตียดายไม่เห็นตัววะ เอา กลับที่ที่นั่งสิครับผม ก็ฟังเสียงมันละกันนะ
แต่พวกนี้มันร้องร้องทีร้องนานนะเต้นะ
ร้องนานสองนาทีสองสามนาทีอ่ะ
สองสามนาทีเนี่ยตอน
บางทีเป็นชั่วโมงอ่ะบางที
เออบางทีเป็นชั่วโมงเลยตอนนั้นเห็นมันร้องแบบ เป็นไอเนี้ยครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ใช่ เสียงแม่งดังโคตรไกลเลยพวกเนี้ย
อืม
แล้ววิ่งไวเลยนะมันตื่น
ตอนนี้นะครับทุกคนครับ อ๋อเสียงเก้งเนี่ยก็ยังร้องตลอดเลยนะครับผม นะค่อนข้างที่จะไกลมากๆจากที่พักเรานะ ครับผมคิดว่านะคืนนี้เนี่ยเราอาจจะไม่เจอตัวมันแล้วแหละทุกคนเพราะว่ามันไปไกลแล้วอะ
ใช่
นะเสียน่าเสียดายนะครับเมื่อกี้ที่ถ่ายไม่ทันนะ
ใช่ได้ อืม
ผมก็ว่าเสียงอะไรเดินมาแบบก็
เสียง ข้างใต้ห้าง
อืมดังก๊บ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 นะครับผม เปิดไฟปั๊บ เจอไฟนี้วิ่งเลยนะครับผม
วิ่งเลย
นั่นแหละอย่างที่อย่างที่เราบอกอะมันน่าจะมาหากินนะหากินอะไรแถวๆนี้แหละทุกคนบริเวณนี้นะครับผม
อืม
นี่ยังมีเสียงตลอดเลยนะ พวกนี้มันร้องนานนะครับทุกคนครับเป็นชั่วโมงเลยนะ โอเคงั้นผมกับเต้ก็จะขอตัว พักผ่อนอีกรอบหนึ่งนะครับพี่ๆครับ ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ เนาะแต่ว่าถ้ามีสัตว์อะไรอีกเนี่ยเดี๋ยว จะลองถ่ายให้ดูอีกนะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายติดหรือเปล่านะทุกคนนะไอ้ถ่ายถ่ายติดแล้วแต่ว่าจะถ่ายทันหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคนะครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับผม ขยะก่อน เป็นไรพี่เต้ เป็นไรมืออะไรอ่ะ มือมองฟ้าเหรอ แล้วมือคิดถึงใคร
เวียนหัวนิดนิดเวียนหัวนิดหน่อยนะ
เวียนหัว
อืม
บอกแล้วอย่าหาหาเห่าใส่หัว หาเห่าใส่หัวก็เป็นแบบนี้แหละพี่เต้
อืม
โอ้ วัน คนไม่แข็งแรง
เดี๋ยวมานี่ดิ อยากให้มันเป่า ดูมันน้ำอุ่นเนี่ย
สวัสดีนะครับผมสวัสดียามเช้านะครับทุกคนครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ ยามเช้าบนห้างของเรานะครับผมเมื่อคืนก็นอนหลับฝันดีนะครับผมแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยมีสัตว์มาแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะลงไปข้างล่างนะทุกคนตอนนี้เราก็เก็บข้าวของกันเสร็จละ เดี๋ยวลงไปข้างล่างลงไปถ่ายนะครับว่ามีร่องรอยของสัตว์หรือเปล่านะครับผมแต่ผมคิดว่ามีอยู่แล้วนะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยชัดมากๆเสียงเนี่ยเดินมานะครับผมนะ
ไปแถวเนี้ย
บริเวณนี้แหละใต้ห้างแหละทุกคน นะ <coughs> เป็นไงบ้างพี่เต้เมื่อคืน
ก็อากาศหนาวนะเมื่อคืนหนาวนะเมื่อคืนหนาว
หนาวนะตรงนี้หนาวนะ หนาวมากเลยอะ
แต่ตอนเนี้ยหิวข้าว
หิวข้าวแล้วนะ ใช่เต้หิวข้าวแล้วทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะลงไปข้างล่างแล้วนะครับผมแล้วก็จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับตอนนี้ผมก็นี่แหละผมกับเต้ก็ตื่นมาแล้วก็เก็บข้าวของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ไปกลับบ้านละ เดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างให้ทุกคนดูอีกทีนะครับผมเราไป ดูกันนะครับว่าข้างล่างเนี่ย มีร่องรอยสัตว์หรือเปล่านะ ไปเต้ ครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้ลงมาจากบนห้างแล้วนะครับผมเมื่อกี้นะครับ เอ่อระหว่างที่ผมลงมาเนี่ยเต้บอกนะครับว่ามีร่องรอยของสัตว์ป่าจริงๆนะครับผมนะเต้เจอรอยเท้านะครับทุกคนครับ นะวันนี้ผมจะพามาดูร่องรอยนะครับผมคือเมื่อวานเนี่ยผมถ่ายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม อันนี้เป็นรอยถูตัวนะทุกคนนะมันไม่มีแค่ต้นเดียวนะมันมีหลายต้นมากๆเลยนะครับผมนี่ทุกคนครับอันนี้เนี่ยมันยังเป็นดินใหม่ๆเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะมาถูตัวยังไม่นานนะทุกคน น่าจะวันสองวันนี้แหละนะครับผม นี่มันถูตัวหลายต้นเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมแพนไปกล้องหลังดีกว่า นี่นะครับอันนี้ก็ใช่เหมือนกันทุกคน นี่ก็เขามาถูตัวเหมือนกันนะ ไม่เก้งก็กวางนี่แหละครับต้นนู้นด้วยนะครับทุกคนครับ เต้บอกว่าเจอรอยเท้าที่ตรงไหนนะ อ๋อนี่ไงทุกคน นี่นะครับผมนี่รอยเท้าใหม่ๆเลยนะครับผม นี่นี่เป็นง่ามเท้านะครับ เออมาหากิน มาหาอะไรกินเนี่ย นี่ทุกคน นี่ก็รอยเท้านะครับ นี่ ชัดมากเลยนะ นี่นี่นี่เดินกลับมาฝั่งนี้ทุกคน อุ้ย มันน่าจะกลับมากินต้นหญ้าพวกนี้แหละทุกคนเนี่ยเพราะมันมียอดที่แบบ เพิ่งโดนกินใหม่ๆนะครับ ตอนนี้พี่เต้ก็อยู่ไหนเราก็ไม่รู้นะครับน่าจะ เดินกลับไปละ พี่เต้ อ๋อ พี่เต้เขาน่าจะไปทำธุระส่วนตัวนะทุกคน นี่พี่เต้ก็ได้ทิ้ง เอ่อเขาของไว้ตรงนี้นะครับ เต้น่าจะไปทำธุระส่วนตัวนะ คือผมคิดว่านะทุกคนนะถ้าเป็นช่วงที่มะกอกเนี่ยออกลูกนะครับออกผลนะครับผมคิดว่าน่าจะมีสัตว์มาเยอะนะตรงนี้นะเดี๋ยวเรารอให้แบบมะกอกออกผลก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวค่อยมาเฝ้าใหม่นะครับ ตอนนี้เนี่ย มันก็มีมาบ้างแต่ว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ นะทุกคนนะแต่เมื่อคืนก็ได้ยินเสียงอยู่นะครับ ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเวลาส่องเวลาเราส่องปั๊บเนี่ยมันก็วิ่งหนีเลยนะถ่ายไม่ทันนะครับบริเวณนี้ไก่ป่าค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะทุกคนนะคือได้ยินตลอดเลยนะครับ บางทีก็ได้ยินจากฝั่งนู้นนะทุกคนนะ แล้วก็บางทีก็ได้ยินจากฝั่งนี้ สองฝั่งเลยนะครับ นี่ โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับนะมานอน ห้างของแจ็คกับปากกานะครับที่ได้มาทำไว้นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมาดูกันว่าผมเนี่ยจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงนะครับผม ตอนนี้สสเต้ก็ยังไม่กลับมานะเดี๋ยวรอสสเต้กลับมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านละทุกคน โอเคครับผมงั้นลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ